ไปทางนั้นละหันมาทาง
ลองลองลองเมย์ลองเมย์ลองทางนี้ดูเออลองทางนี้ดูลองทางนี้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะบัตรบัตรบัตรชื่อบัตรชื่อบัตร
อ่ะลองห้าสี่สามสอง action
บัตร บัตรค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้บทอันนี้ไม่ได้ในบทอันนี้นอกบท
นี่อย่างน้อยนะ
เราดูแล้วแบบพูดคำเดียวเลยว่า ทำได้ไงอ่ะแบบสุดยอดจริงๆมีท่าแบบปากเผยอสิบองศาปลายตาจิกยี่สิบห้าองศา นิ้วกรีดได้รูปขาต้องพลอยได้มุมนี่
คุณจะชมฝ่ายพวกคุณกันเองดิฉันไม่ยอม ทีมงานดิฉัน น้องดิฉัน
ทีมงานคือคนนี้
คนนี้ค่ะคุณกันชัยเวลาเขาทำอะไรเราพูดคำเดียวเหมือนกันทำได้ไงอ่ะ
คนนี้
เราเราพูดคำนี้
ทำได้ไง
สุดยอด
คือสรุปว่าข้ามไปเรื่อง
เออเออน้องแพทน้องแพทพี่ขอโทษเถอะ ไปนั่งที่เดิมมาวิวตาพี่ไม่ค่อย
กับพี่ตุ๊กเลยครับ
เอาพูดน้องแพทต่อน้องแพทต่อเพราะว่าต้องคุยเรื่องนี้หน่อยข่าวข่าวที่เขาสู้โจรเนี่ยนะเธอเป็นหญิงแกร่งนะหญิงแกร่งนะโจรมาปล้นนะเธอก็ยังสู้เลยเพราะได้ข่าวว่าเธอเหนียวมาก
ความเหนียวความเหนียวเริ่ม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 จากพี่ปอ
อะไร
ไม่มียังไงปอ confirm
ไม่เป็นคนดีขนาดนั้นไหมเขาเหนียวขนาดนั้น
เคยเขาเคยให้ของขวัญวันเกิดผม
เหรอ
แล้วเป็นไง
รู้ว่าผมชอบใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตมาให้ของขวัญ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวก่อน
กลับบ้านก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รับรู้ในสิ่งที่ทำหน่อย
เออเออใช่เอาก็ให้วันเกิดมา
ก็ดี
ใจกว้างเปิดดูเลยเปิดดู
มียี่ห้อด้วย
เปิดดู
ไม่ใช่ไก่กานะ
เป็นพันอ่ะ
ต้องมีโอ้โหแน่นอน
ไม่ไก่กาแน่นอน
เฮ้ยขอบคุณมากแล้วเราก็ทำไมมันมาแปลกวะรอบนี้ซึ่งปกติจะเคี้ยวๆนิดนึง
ไม่มี
เดี๋ยวโอเคให้ยากนิดนึงต้องทวงกันแบบโอ้โหดับตับมากเหมือนกันก็ได้เสร็จก็โอเคเอามาลองใส่ใส่ได้นะเรียบร้อยก็ไปเดินห้างสรรพสินค้า ป้ายเลย
ออกแนวหน้าชา
เซลล์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเหลือ
พันพันนี่เหลือสองร้อยเองนะ
ไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าไปเฉียดร้านเขาเพราะว่าเราใส่อยู่
ใส่อยู่
เป็นคนมีน้ำใจ
ผมก็เลยกลับมาบอกเขาบอกเฮ้ย
ก็ยัง
ยังไงเนี่ยตกลงซื้อของเซลล์มาให้วันเกิดเหรอแล้วพี่คิดเลยว่าหนูจะซื้อของไม่เซลล์
ไม่ใช่
อย่างน่าชื่นตาบาน
ไม่จริงค่ะประเด็นคือแพทไม่รู้ว่าวันนั้นวันเกิดพี่ปออันนี้คือเรื่องจริงนะคะแล้วแบบมันจะให้พรุ่งนี้อยู่แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวไม่ทัน
ที่จริงแล้วมันคือความโชคดีของแพทต่างหากที่จะได้ซื้อของถูกแต่เป็นของดีให้พี่ชายตัวเอง
ถูกต้องอันนี้พี่ไม่เถียงโจรยังเอาเงินชีไปไม่ได้เลย
โจรแค่มาขอปล้นแค่สิบบาทเท่านั้นโง่กันแทบเป็นแทบตาย
จริงเหรอ
มาทางผู้ชายดีกว่า
เอามาถึงเอสดีกว่า
ถูกต้องได้ค่ะว่าทำทงทำทัวร์เหรอคะเอสค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ทำเปิดบริษัททัวร์ด้วยครับผมชื่อเอไทม์ทราเวลเลอร์
บริษัทชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
อะไรอะไรเลอะๆนะคะ
เอไทม์ทราเวลเลอร์ครับ
เอไทม์ใช่ไหม
ผมจะดูในส่วนของ marketing อะไรเงี้ยฮะ
เป็นบริษัทของพี่ชอต
อ่าอยู่ในเครือของพี่ชอตครับ
แสดงว่าเป็นเป็นเป็นคนรักของพี่ชอตแน่ๆเลยใช่ไหม
เป็นไม่ใช่
เป็นลูกรักลูกรัก
ตอนนี้เป็นลูกน้องครับ
เป็นลูกน้องแล้วเขาบอกมีข่าวตอนนี้มีปัญหากับคุณว่านนี่จริงป่ะฮะ
ก็มันคงเป็นเรื่องของประเด็นที่อะไรเขาเรียกอะไรอะชงให้เป็นข่าวอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันครับ เจอกันสนิทกันครับ
สนิทกัน
ครับ
ไม่มี
นี่เราคืองงว่าเอสเนี่ยอยู่ดีๆถึงทำไมถึงไปชอบงานอะไรทำทงทำทัวร์ทำไมถึงชอบด้านนั้นนะคะ
ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยแบบอาชีพนักแสดงมันเดินทางบ่อยนะฮะไม่ว่าในประเทศต่างประเทศเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบเราเป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้วครับก็เลยเอ้ยมาจับธุรกิจเนี้ยน่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ว่าทำสิ่งที่ตัวเองรักด้วยสิ่งที่ตัวเองถนัดอะไรเงี้ยฮะ
แล้วบางทีบางประเทศไปก็เคยเห็นมาแล้ว
เห็นบอกว่าไปไหว้พระไหว้พระด้วยเป็นทัวร์ที่เอไทม์ชอบไปกัน
ก็จริง ๆ แล้วคนข้างในเอไทม์เนี่ยพี่ๆเขาชอบทำบุญกันครับก็เลยแบบเราก็เลยได้บุญกุศลมาด้วยนะฮะลักษณะแม้แต่ทริปเรายังสร้างทริปไหว้พระเลยครับไปพม่ากันโหยพาคนไปแบบ
เออเขาบอกว่าทริปนี้คนฮิตนะแล้วศักดิ์สิทธิ์
จริงเหรอ
จริง
นี่รู้จักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายที่สวดมนต์เป็นกับเขาบ้างไหมเนี่ย
สมัยก่อน
เออได้สวดมนต์
เออเป็นคนชอบไหว้พระสวดมนต์กัน
ได้ประมาณสองบทฮะ
คือคือบทไหน
บทอะไรอะสองบท
นะโมนะโมตัสสะอะไรเงี้ยจะเป็นคาถาแบบว่าไล่ผีของผมเวลาผมโดนผีหลอก
โดนผีหลอกนะคนนี้โดนบ่อย
เคยเคยเคยโดนไม่ไม่ไม่บ่อยครับเคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้าง
มาในลักษณะไหน
คือคือวันนั้นเนี่ยไปไปพักอยู่โรงแรมต่างจังหวัดครับไปทำงานแล้วก็แบบนอนคนเดียว
ค่ะ
ปรากฏว่าคืนนั้นก็ มีความรู้สึกเหมือนเหมือนมีมีใครมาเรียกอยู่ปลายเตียงเป็นเสียงผู้หญิงอะไรเงี้ยครับคงคล้ายๆกับที่คนบอกว่าผีอำอะฮะก็เราก็แบบสลึมสลืออะไรเงี้ยพยายามแบบจะลืมตามาดูให้ได้ว่าคือใครอะไรเงี้ยฮะแต่แบบมันก็ไม่ลืมไม่สามารถลืมได้มันจะเห็นเป็นเงาลางๆดำๆฮะแล้วก็
ปลายเตียงเรา
ที่ปลายเตียงครับ
แล้วทำไงคะ
คือมันน่ากลัวกว่านั้นคือคือเขาเดินขึ้นมาบนเตียงแล้วก็ลงมาแบบว่าเหมือนมามามาค่อมเราอยู่เนี่ย
ท่านผู้ชมอาจจะไม่ยังเห็นภาพผีอำนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อยู่ดีๆแกก็เป็นผีได้
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
หยุดเลย
ใช่ครับแล้วเขาก็จะมาแบบว่ามันถ้ามันคือมันมันจ้องหน้าอยู่ห่าง
อย่างนี้เลยใกล้ๆอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
แล้วเราทำไงเมื่อหน้าปะทะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อันนั้นเหรอ
ก็สุดท้ายคือคือน้ำโมฮะก็ท่องไปเรื่อยๆ
ได้ผลไหม
จบสุดท้ายมันก็แบบขยับตัวได้อะไรได้ฮะมันก็ดีขึ้นนะฮะนั่นนั่นคือแต่นั่นคือแค่คืนแรกนะปรากฏว่าวันที่สองเนี่ยคือกลับมากรุงเทพทำงานเสร็จก็กลับมาก็นอนเตียงตัวเองเนี่ยแหละครับก็นอนแบบเตียงใหญ่ฮะก็นอนจะชอบชิดข้างเดย์ข้างหนึ่งนะครับปรากฏว่า มีตอนดึกๆก็มีคนมาเรียกอีกแล้ว
อยู่ปลายเตียงเหมือนเดิม
อยู่ข้างข้างเตียงเลยมายืนมายืนอยู่ข้างอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญคือคือมาสามคนครับพี่
มาสาม
คราวนี้ก็แบบ เขาก็ไม่เดินขึ้นเตียงละคราวนี้เขาก็ค่อยลงไปนอนข้างเรา
ลงไปนอน
แต่คือผมอยู่ขอบเตียงแล้วไงพี่
แล้วนี่บ้านเราเองไม่ใช่เหรอบ้านเราเอง
ก็เนี่ยเขาก็ลงมานอนข้าง
กลับมาบ้านก็เจออีก
ผมก็นอนมองหน้าเขาเงี้ยคือคือเรานอนนอนตะแคงอยู่อะแล้วแบบ เราก็
คุณพยายาม
โกรธนะพูดตรงๆนะไม่ได้มันกลัวจนจนโกรธแล้วอะ
ว่ามึงมาทำไมวะอะไรอย่างงี้
เออมันมันเกินไปแล้วนะหลอกกันขนาดเนี้ยมันกลัวไงเอาวะ
เอาแล้ว
อยากรู้เหมือนกัน
ด้วยเว้ย
ผีแบบหน้าตาอยากรู้เหมือนกันนะตอนนั้น
ลืมตา
เพราะว่าเขาเขาค่อยๆอย่างนี้พี่ ขึ้นมาแล้วทับทับบ่าเลยอะแล้วแล้วสุดท้ายก็อยู่อย่างเงี้ย
หรืออะไร
มันแบบ มันน่ากลัวมากไงเราก็แบบ
สวดมนต์อีกมั้ย
สวดมนต์เหมือนเดิมครับพี่
ก็
ไป
นะโม
อะไร
โอ้ย
เดี๋ยวนี่น่ากลัวกว่าผีผมอีกนะ
เฮ้ยผมมาตกใจ
ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม ตาไหล
เออ
อ่ะตั้งสติกันหน่อย
เอาตั้งสติหน่อยแล้วเราสวดมนต์แล้วเขาไง
ก็ก็สุดท้ายก็หายไปครับก็หายไป
แล้วพอหลังจากนั้นคุณไปทำอะไรไหมอ่ะ
ก็ก็ไปทำบุญให้ครับถวายสังฆทานให้คือ
เออเขาอาจจะมาขอส่วนบุญ
ใช่
พักหลังคุยกับเขารู้เรื่องไหมผีอะไรเดี๋ยวนี้เจอบ่อยไหมยังมาอีกไหมยังเจออีกไหม
ไม่เอาไม่อยากเจอ
เขาล่ะ
รางวัลคู่รักทรหด
อ้าวนั่นนั่นม้าเหรอ
ได้แก่คุณเมย์เฟื่องอารมณ์แล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับ
สู้ต่อไปนะ
สู้ต่อไปค่ะฮิเดโกะสู้ค่ะ
ต้องถามว่าคบกันมาเคยจับได้เจ๋งๆไหมนอกจากคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นก็ฝากมาบอก
อะไรอีกอะ
เขาอาจจะมีหลายใจแต่ว่าในใจเขาทุกดวงมีคุณเมย์ทุกดวง
เฮ้ยกูเลิกแล้วกูเลิกแล้วกู
เอาคุณเดินทางบ่อยหรืออะไรเงี้ยนอนคนเดียวมันก็เหงาจิตเหงาใจ
ก็ไหว้พระครับพี่เจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบหวานจงหวานใจมีเวลาดูแลเขาไหมล่ะ
เดินทาง
เออ
ตอนนี้ดูแลตัวเองก่อนดีกว่าครับอย่าเพิ่งเอาเวลาไปดูแลใครเลยครับ
จริงเหรอ
แล้วน้องน้องตาโตแก้มป่องไม่ดูแลแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
นี่ไงคนนี้
น่าเกลียดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
น่ารักจะตาย
อ๋อที่เขามีเพลงอะเหรอ
อะไร
ก็อย่ามาจี้จ้าจ๋ากันเลย
เป็นเพลงที่เข้ากันมากเลยน้องเข้าจังหวะ
สรุปตอนนี้ขอดูแลตัวเองก่อน
ดูแลตัวเองก่อนครับตอนนี้งานยุ่ง
ของของของคุณปอเป็นไงคุณปอเป็นไงครับเรื่องราว
ของผมมันก็โอเคครับแต่
แต่ได้บอกว่าแฟนคุณอะไรหนีไปเรียนต่อเหรอแล้วเมื่อไหร่เขาจะกลับล่ะ
เมื่อไหร่คะ
ก็ไปไปมาๆครับก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็แค่ summer ก็กลับครับมาต่อวีซ่าก็กลับมา
ฮัลโหลโทรศัพท์ติดต่อกัน
เดี๋ยวนี้มันง่ายมากครับเนาะ
ทำไงคะ
มันเนาะอะไรล่ะ
เนาะทางเนาะ
เนาะ
อ่ะน้องแพทบ้างน้องแพท
ผู้ช่วยมาไหมวันนี้ผู้ช่วย
ผู้ช่วยอะไรคะ
มีแฟนเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้กำกับนะอยู่สอนอไหนอยู่สอนอไหน
ไม่ใช่ กำกับละคร
รอผู้กำกับ
เรื่องนี้
จริงป่ะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอยู่ในเรื่องนี้เลยมาไหมวันนี้มาปะ
มาไหมฮะ
ไหนผู้ช่วยไหนผู้ช่วย
ไม่มา
เห็นว่าในกองในกองอบอุ่นมาก คนเขากินข้องกินข้าวหมดแล้วแพทบอกว่ายังไม่กินค่ะ
ทำไมอ่ะ
รอพี่เขาก่อนเขายังไงเขายังไง
ภาพเป็นยังไงภาพ
กินข้าวกัน
ไม่มี
กินข้าวกัน
ไม่มี
ทำให้คนในกองตาร้อนเผากัน
ไม่ใช่
โอ้อยากจะโดนจิ้มบ้างละสิ
เขามีอาจี้อาจี้อะไรเงี้ย
ไม่มีอะไร เราคบกันนี้เวลาเขาเรากินข้าวเบรกเงี้ยก็เป็น
ต้องรอ
รอกันบ้างมันมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างเช่น
ให้กำลังใจค่ะ
อย่างเช่นอ่ะพอพอคัดปุ๊บไม่ใช่แพทเดินสะบัดเชิดสะบัดบ๊อบใส่แล้วไปกินข้าวคนเดียวแล้วเขาอะ
ถามเขาสักนิดไหมเขาอยากกินกับเรา
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ผมถามถามตลอดเวลาว่า
อัดตลอดเวลา เขาบอกว่าเขารำคาญมากเมื่อไหร่จะไปกินคนเดียวสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แหมเขาก็ดูแล
หวานกันดูแลกันการทำงานก็มีความสุข
รู้เรื่องหมดแล้ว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 ผมอยากรู้เรื่องของเขามาก
ที่เรารออยู่ใช่ไหม
นี่ล่าสุดนะคุณรู้ไหมที่ฉันไปเจอเขามา
ที่ไหน
ในงานเอ่อวีเป็นเขาได้รับรางวัล รับรางวัลชื่อว่าคู่รักทรหด
เหรอคู่รักทรหด
แต่ดิฉันเจอน้องคนเดียวเจอเมย์คนเดียวทำไมไม่ไป
เออคนนั้นคนนั้นไปไหนอ่ะ
คนนั้นทำไมไม่ไป
เออคนนั้นทำไมไม่ไปอ่ะ
ไอ้คนนั้นมันไปไหนอ่ะสงสัยมันจะไม่รู้
แสดงว่าไม่ทันได้เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นมีมีภาพให้เห็น
มีมีใช่ไหมอาจารย์
มีค่ะ
มีครับไปดูครับ
ต่อไปเป็นรางวัลคู่รักทรหด
อ่านั่นม้าเหรอ
ได้แก่คุณเมย์เฟื่องอารมณ์แล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับว้าวขอเสียงปรบมือคุณเมย์หน่อยครับ
โอ้โห
รู้สึกไงครับที่คนผู้อ่านหนังสือวีเขาเอ่ออยากจะโหวตให้เราเป็นคู่รักทรหด
ก็จริงๆแล้วก็รู้สึกเอ่ออย่างน้อยก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าก็ความรักมันก็ต้องออกออกมาจากเอ่อเริ่มจากความทรหดอดทนนะคะมันก็ก่อตัวเป็นความรักที่หนักแน่นนะคะ
สู้ต่อไปนะ
สู้ต่อไปค่ะฮิเดโกะสู้ค่ะ
โอเคขอให้คุณเมย์สู้ต่อ
โอเคเราเป็นกำลังใจให้ครับ
บอกว่าสู้ต่อไป
ผมขอถามคุณเมย์คำเดียวฮะ
อะไรคะ
บ้าถ้าคุณแต่งชุดอย่างนั้นไปรับรางวัลเนี่ย
เดินแฟชั่น
พอดีว่าวันนั้นติดต่อให้เดินแฟชั่น
อ๋อไปเดินแฟชั่น
แล้วก็บังเอิญว่าก็รู้ว่าได้รับด้วยก็เลยขึ้นไปไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนไอ้คำว่าทรหดเนี่ยมันต้องมีระยะเวลาเป็นการพิสูจน์กี่ปีแล้วคะเมย์คะ
ไม่ได้นับจำไม่ได้
เป็นสิบไหม
เป็นสิบไหม
อาจเกือบเกือบมั้งคะ
ยังทนมันอยู่ได้เหรอฮะ
เออเออทำไม
ผู้ชายอย่างผู้ชายเยี่ยงนั้นเนี่ยเป็นคน
เดี๋ยวต้องถามเนี่ยถามถามเมย์หน่อยว่าความลับกับไอ้นั่นมันเป็นยังไงบ้างไอ้คุณคนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างหมายความว่าอยู่กันเป็นอารมณ์เพื่อนอารมณ์
ก็เหมือนพี่น้องเพื่อนเรื่อยๆ
กูจะพูด
ขอโทษใครถามพี่ไม่ถามเลยตอนแรกประทับใจอะไรผู้ชายคนนั้นน่ะทำไมเขาถึงแบบแหมชนะใจเราได้ในตอนนั้น ลืมไปแล้วค่ะ
ไม่รู้ค่ะมันก็ระยะเวลามันค่ะหลายอย่าง
ต้องถามว่าคบกันมาเคยจับได้เจ๋งๆไหมนอกจากคนนั้น
พี่คะนี่คำถามเบาๆเลยเหรอคะ
เบาๆพี่เป็นคนเบา
พี่จะไปถามว่าอย่างนั้นสิครับพี่ถามก็แบบว่านอกเหนือจากโคโยตี้ที่จับได้เมื่อตุลาปีก่อนแล้วแล้วมาจับได้เกี่ยวกับเรื่องรถปีนี้ในตุลาปีนี้เนี่ย
อ๋อเหรอ
คิดว่าตุลาปีหน้าเนี่ย
เจออะไรเจออะไรเจออะไรเอาเอา
คิดว่าจะเจออีกไหม
เออคิดไหมคิด
เต็มที่เลยคิดไม่มีสังหรณ์ไหม
สังหรณ์อยู่เรื่อยๆ
เออ
ไม่ใช่ก็
มันจะกลายเป็นสังเห่าแล้วล่ะค่ะพี่ว่ายิ่งกว่าหอนอีกเนี่ย
คิดว่าคงไม่มีค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาคงรู้ตัว
มันก็ไม่แน่หรอก มวยเนี่ยมวยเนี่ยยังมีศึกวันทรงชัย ในเรื่องความรักเนี่ยมันจะมีศึกวันกันชัยบ้างไม่ได้หรือ ผู้ชายคนนั้นก็ฝากมาบอก
อะไรอีกอะ
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้
เขาอาจจะมีหลายใจแต่ว่าในใจเขาทุกดวงมีคุณเมย์ทุกดวง
เฮ้ยกูเลิกแล้วกูเลิกแล้วกู
พี่ พี่กล้าพูด
นี่นี่
เขาฝากมา
จะถามว่าผู้ชายคนนั้นเขามีปฏิกิริยาไงเมื่อเราจับได้
เขาฝากมาบอก เขาฝากมาบอกว่า ไอ้คนนั้นน่ะบอกว่าเดี๋ยวทำดีสักหกเดือนเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ก็ได้
แล้วไม่แล้วแล้วเราเชื่อเขาเหรอ
อะไรนะ
เราก็เชื่อเขา
เขาทำดีกับเราเราก็เชื่ออีก
ก็ไม่คิดอะไรอ่ะ
เป็นคนที่อดทนมากเป็นคนที่
ไม่แล้วแสดงว่าผู้ชายคนนั้นต้องมีอะไรดีอ่ะ
เพราะอะไรมัน
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผูกพันหลายอย่างเราคุยกันถูกรู้เรื่องคุยกันภาษาเดียวกันเข้าใจกัน และอย่างหนึ่งเมย์ก็อาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบชอบอย่างเงี้ยอย่างชอบปอก็ชอบชอบเอสอย่างเงี้ยก็ชอบน่ารักอะไรเงี้ยชอบแต่ถามว่าถ้าจะให้รักคนก็รักยากถ้ารักแล้วก็รักเลย
ฝากไปถามผู้ชายคนนั้นว่ามันสำนึกไหม ช่วยฝากไปถามหน่อยเลยที่สนิท
คำถามหนึ่งที่ทุกคนอยากรู้ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยที่เพิ่งผ่านมามีการได้ตกลง